กรมพระสมมตอมรพันธุ์ เจ้านายนักบันทึก พระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 ที่เป็นนักบันทึกในมีหลายพระองค์นะครับ นอกจากรัชกาลที่ 5 กรมพระยาดำรงราชานุภาพ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ แล้วก็เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์เนี่ยก็ยังมีอีกพระองค์หนึ่งที่เราน่าจะรู้จักพระองค์ท่านนะครับ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมตอมรพันธุ์ซึ่งเป็นต้นราชสกุลสวัสดิกุลครับ เจ้านายพระองค์นี้เนี่ยทรงเป็นราชเลขานุการในรัชกาลที่ 5 ครับ ผู้เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับรัชกาลที่ 5 เป็นผู้ที่บันทึกจดหมายเหตุ เวลาเสด็จประพาสไปยังที่ต่างๆนะครับ และก็บันทึกมากมายในการเสด็จประพาสต่างประเทศครับ พระนามของพระองค์ในฐานะราชเลขานุการเนี่ยพบได้ในจดหมายเหตุราชการนับไม่ถ้วนแหละครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเก็บรักษาไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติที่ท่าวาสุกรีนะครับ บันทึกส่วนตัวหรือว่าไดอารี่ของพระองค์เนี่ยก็เป็นบันทึกที่น่าอ่านครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยเกร็ดน่ารู้ต่างๆครับ แต่ว่าคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รู้จักพระองค์มากนักนะครับ หนังสือที่รวบรวมพระประวัติของพระองค์และก็ผลงานโดยตรงเนี่ยก็ยังไม่มีการรวมเป็นเล่มใหญ่ๆนักหรอกครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเรื่องราวของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นเจ้านายนักบันทึกพระองค์หนึ่งเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้จากเอกสารการรวบรวมมากมายของคุณอเนกนาวิกมูลนะครับ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมตอมรพันธุ์เนี่ยมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชายสวัสดิประวัตินะครับ ทรงประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันศุกร์ที่ 7 กันยายน 2403 ครับ เรียกว่าพระองค์เนี่ยอ่อนกว่ารัชกาลที่ 5 อยู่ 7 ปีนะครับ เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์เนี่ยทรงอยู่ในพระเจ้าลูกเธอชั้นกลางครับ ซึ่งเป็นพระองค์หนึ่งที่รัชกาลที่4เนี่ยทรงพระเมตตาอย่างมากนะครับ เมื่อตามเสด็จออกข้างหน้าเนี่ยก็โปรดให้ตามเสด็จติดพระองค์นะครับ เวลาทรงพระราชยานเนี่ยก็ได้ขึ้นพระราชยานด้วยตลอดมาครับ จนกระทั่งรัชกาลที่ 4 เสด็จสวรรคตลงเมื่อ 11 ตุลาคม 2411 นะครับ ก่อนที่รัชกาลที่ 4 จะสวรรคตเนี่ยพระองค์เจ้าชายสวัสดิประวัติเนี่ยซึ่งขณะนั้นพระชันษาได้เพียง 9 พรรษานะครับทรงได้รับพระราชทานพระบรมธนหรือว่าฟันครับพระองค์หนึ่งด้วยและกับพระธรรมรงค์ของรัชกาลที่ 4 ครับซึ่งเป็นโอปอลมงคลเพชรวงหนึ่งครับ ย้อนไปเมื่อครั้งที่พระชนได้ 5 พรรษาเนี่ยทรงศึกษาหนังสือไทยในพระบรมมหาราชวังนะครับในสำนักของหม่อมเจ้าจอครับในกรมหลวงเสนีบริรักษ์ ศึกษาภาษามคธในสำนักของพระยาปริยัติธรรมธาดาเปี่ยมนะครับและก็ทรงศึกษาภาษาอังกฤษในสำนักของนายฟรานซิส จอร์จ แพทเทอร์สันครับในโรงเรียนวังหลวงซึ่งรัชกาลที่4เนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นในพระบรมมหาราชวังที่ตึกข้างประตูพิมานชัยศรีครับ จนกระทั่งเมื่อพระชันษา 12 ปีครับคือปี 2415 ก็ถึงกำหนดการโสกันครับหรือว่าโกนจุก นั่นเป็นแผ่นดินรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับรัชกาลที่ 5 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีโสกันขึ้นครับโสกันพร้อมกันกับเจ้านายอื่นอีก 4 พระองค์ครับก็คือพระองค์เจ้าชายมนุษยนาคมานพหรือว่ากรมพระยาวชิรยานวโรรสนะครับแล้วก็พระองค์เจ้าหญิงสุนันทากุมารีรัตน์หรือว่าสมเด็จพระนางเรือล่มนะครับพระองค์เจ้าชายจันทรทัจจุธาธาน และก็พระองค์เจ้านงครานอุดมดีครับ เมื่อโสกันแล้วเนี่ยก็ทรงผนวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเมื่อ 2416 ครับ แล้วก็ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารในสำนักของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ทรงเล่าเรียนอักษรสมัยครับและก็พระปริยัติธรรมอยู่ที่วัดนั้น2 ปีครับ ทรงฝึกหัดเทศทำนองมหาชาติได้หลายกันทีเดียวนะครับ กระทั่งวันที่ 6 ธันวาคม 2417 ครับเมื่อทรงลาผนวชจากสามเณรแล้วเนี่ยก็ออกมาประทับอยู่กับกรมพระยาวชิรยานวโรรสกับกรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ที่ถนนบำรุงเมืองนะครับต่อมาจึงมาประทับณวังของพระองค์เองครับซึ่งรัชกาลที่4เนี่ยพระราชทานที่ดินให้นะครับและก็รัชกาลที่5เนี่ยพระราชทานเงินสร้างตำหนักครับ วังของพระองค์ในปัจจุบันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าถ้าตรงมาจากเสาชิงช้าเนี่ยเราเดินชิดซ้ายมาพอถึงโรงเรียนเทเวศวิทยาลัยนั่นแหละครับก็เป็นบริเวณวังเก่า ของกรมพระสมมติอมรพันธ์ครับ ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยตรงกับช่วงปี 2445เนี่ยมีการรื้อประตูสำราญราชนะครับเพื่อขยายถนนและก็ทำสะพานคอนกรีตข้ามคลองรอบกรุงครับออกไปทางวัดสะเกต สะพานนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ได้ชื่อว่าสะพานสมมติอมรมากครับตามพระนามของกรมพระสมมติอมรพันธ์ครับซึ่งชื่อสะพานก็ยังสวยงามปรากฏอยู่นะครับนั่นแสดงว่าต้องเป็นบุคคลสำคัญแหละครับไม่เช่นนั้นก็คงไม่ได้รับเกียรติอาศัยพระนามเป็นชื่อสะพานแบบนี้นะครับ เมื่อครั้งที่กรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยเสด็จไปประทับที่ตำหนักด้านนอกของพระบรมมหาราชวังที่ว่านะครับทรงศึกษาอักษรสมัยภาษาไทยกับเลขครับต่อจนชำนาญและก็ทรงเรียนภาษามคธในสำนักของขุนปรีชานุสารนะครับจนกระทั่งเมื่อ 2418 ครับรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชดำริจัดการแก้ไขธรรมเนียมเงินแผ่นดินครับแล้วก็ให้ตราพระราชบัญญัติสำหรับกรมพระคลังมหาสมบัติ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้ง Audit Office ครับเรียกว่าสำนักตรวจสอบบัญชีนะครับเป็นออฟฟิศหลวงขึ้นที่พระที่นั่งดำรงสวัสดิ์อนัญวงศ์ครับเป็นที่ทำการครั้งแรก และก็ได้ทรงเลือกสรรพระเจ้าน้องยาเธอที่มีคุณวุฒิทางหนังสือและก็บัญชี3พระองค์ครับมาทำงานร่วมกันก็คือกรมพระสมมติอมรพันธ์กรมพระนเรศวรฤทธิ์และก็กรมพระเทววงศ์วโรปการครับ เป็นอันว่ากรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงเริ่มรับราชการเมื่อพระชันษา15 ปีนะครับตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2418 นั่นแหละครับ ต่อมาเนี่ย 16 สิงหาคม 2420 รัชกาลที่5เนี่ยโปรดให้สมทบกรมราชเลขานุการเข้ากับ Audit Office นะครับแต่ก็ยังคงเรียกว่าออฟฟิศหลวงต่อไปครับกรมพระสมมติอมรพันธ์ก็ได้ทรงรับราชการณที่เดิมนะครับ กระทั่ง 2423 ครับรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเทววงศ์วโรปการเนี่ยออกไปรับราชการในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติพร้อมกับยกหน้าที่ Audit Office ออกไปด้วยพร้อมกันครับ กรมพระสมมติอมรพันธ์ก็จึงทรงได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าราชเลขานุการอยู่ในออฟฟิศหลวงครับ ปีถัดมาครับ 2424 ทรงอุปสมบท ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับพร้อมกับกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์เนี่ยทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ครับและก็สมเด็จพระสังฆราชสาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ประทับอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์ตลอดพรรษาและก็ลาผนวดเข้ารับราชการต่อไปครับ ปี 2428 เนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับราชการตำแหน่งปลัดบัญชีกลางครับกระทรวงพระคลังมหาสมบัติอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยกรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงเห็นว่าราชการในตำแหน่งราชเลขานุการเนี่ยมีมากครับจึงกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งปลัดบัญชีกลางครับคงรับราชการในหน้าที่ราชเลขานุการเพียงตำแหน่งเดียวครับ จากนั้นในปี 2429 ครับพระชันษาได้26 ปีรัชกาลที่ 5 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงกรมครับเป็นกรมหมื่นสมมติอมรพันธ์ครับและก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานพระสุพรรณบัตรที่วังของกรมพระสมมติอมรพันธ์ตามธรรมเนียมที่ใช้อยู่ในขณะนั้นนะครับมีประกาศกระแสพระบรมราชโองการยืดยาวทีเดียวครับซึ่งโดยสรุปก็คือกรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงทำราชการอยู่โดยอุตสาหะครับมีราชการมากทั้งกลางวันกลางคืนเนืองนิดไม่มีเวลาว่างเว้นก็ไม่ได้ท้อถอยทรงช่วยฉลองพระเดชพระคุณในการหนังสือและการในพระองค์ให้สำเร็จไปเป็นที่เบาพระทัยเป็นอันมาก ครั้นเมื่อทรงกรมแล้วเนี่ยถึงพ.ศ. 2430 ก็ได้เป็นองคมนตรีที่ปรึกษาราชการในพระองค์รัชกาลที่ 5 นะครับและก็ได้ทรงกำกับโรงเรียนราชกุมารโรงเรียนราชกุมารีครับทรงเป็นข้าหลวงสอบไล่วิชานักเรียนพระตำหนักเดิมสวนกุหลาบครับ ช่วงนี้ได้ทรงรับตำแหน่งอีกหลายตำแหน่งครับเช่นอธิบดีกรมศึกษาธิการอธิบดีกรมพระคลังข้างที่จนกระทั่งมัคคทายกของวัดเทพธิดารามครับ ปี 2440 เนี่ยได้ตามเสด็จพระราชดำเนินยุโรปนานหลายเดือนนะครับมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือชื่อจดหมายเหตุเสด็จประพาสยุโรปรศ116ของพระยาศรีสหเทพหรือว่าเสงวิริยสิริอย่างยืดยาวทีเดียวครับ และในปี 2443 ก็ได้เลื่อนเป็นกรมขุนสมมติอมรพันธ์ครับมีประกาศเลื่อนกรมตอนหนึ่งเนี่ยกล่าวว่าทรงรอบรู้ในราชกิจเก่าใหม่ใหญ่น้อยทั้งปวงต้องประจำตามเสด็จพระราชดำเนินประพาสทั้งในพระราชอาณาเขตและต่างประเทศตลอดถึงยุโรปทั้งเป็นบัณฑิตทราบอรรถธรรมจารีตในพระพุทธศาสนาจึงได้รับราชการฉลองพระเดชพระคุณในการพระราชกุศลและการพระศาสนาเนืองๆจนภายหลังได้ตั้งอยู่ในตำแหน่งสภานายกหอพระพุทธศาสนาสังฆหาอัน รัชกาลที่ 5 ทรงพระราชดำริรวบรวมพระปฏิบัติธรรมและหนังสือทั้งปวงอันเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาสมควรที่จะเลื่อนพระเกียรติยศได้ ซึ่งต่อมาครับเมื่อปี 2450 ก็ตามเสด็จประพาสยุโรปอีกครับมีรายละเอียดในหนังสือไกลบ้านพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 5 และเมื่อปี 2452 ก็ได้ทรงกำกับราชการในหน้าที่เสนาบดีกระทรวงวังอยู่ 2 เดือนครับ ในปลายแผ่นดินรัชกาลที่ 5 ปี 2453 เนี่ยทรงเป็นสภานายกหอพระสมุดวชิรยานนะครับสำหรับพระนคร หลังจากเคยเป็นมาแล้ว 2 ครั้งครับเมื่อ 2430 กับ 2436 นั้นก็แสดงถึงความรู้ความสามารถทางหนังสือของกรมพระสมมติอมรพันธ์นะครับ ผ่านแผ่นดินมาจนต้นรัชกาลที่ 6 ครับทรงกราบบังคมทูลถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งราชการเพราะว่าทรงพระประชวรพระวักกะหรือว่าเป็นโรคไตนะครับมาต่อเนื่องยาวนานครับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระวรกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับแพทย์ยุโรปเนี่ยลงความเห็นว่าดวงพระหทัยโตกว่าปกติก็คือหัวใจโตนะครับ เมื่อมีพระอาการเหนื่อยและปลกเปลี้ยมากขึ้นเนี่ยไม่สามารถรับราชการให้สม่ำเสมอต่อไปได้ก็ทรงลาออกครับแต่แม้กระนั้นครับในปีนั้นก็ได้ทรงสถาปนาพระอิสริยยศเป็นกรมพระสมมติอมรพันธ์ครับมีประกาศเลื่อนกรมยกย่องอย่างยืดยาวทีเดียวครับ ที่สำคัญคือรัชกาลที่6เนี่ยทรงรำลึกถึงอดีตการครับเมื่อแรกพระองค์เสด็จกลับจากการศึกษาในยุโรปครั้งนั้นเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระองค์เนี่ยไปทรงศึกษาราชการในกรมราชเลขานุการครับก็ได้กรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยช่วยชี้แจงระเบียบราชการอย่างละเอียดละออครับ รัชกาลที่6ท่านก็จึงทรงเคารพกรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยดุจพระอาจารย์ของพระองค์เลยละครับ กรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยมีพระชายานะครับก็คือหม่อมตลับ มีธิดาชื่อหม่อมเจ้าหญิงใหญ่ครับประสูติเมื่อ7สิงหาคม 2428 ครับแต่ก็ถึงชีพิตักษัยในวันนั้นเลยครับก็คือคลอดแล้วก็สิ้นในวันเดียวกันนะครับ พระชายาอีกคนคือหม่อมเพิ่มครับมีพระโอรสคือหม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิวงศ์ประสูติเมื่อ 28 พฤศจิกายน 2428 นะครับ หม่อมอีกพระองค์ก็คือหม่อมเจ้าหญิงดำรัสครับซึ่งเป็นพระธิดาของพระองค์เจ้านิลรัตน์เนี่ยมีพระโอรสครับคือหม่อมเจ้าชายมงคลประวัติที่ประสูติเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2428 ครับ อีกหม่อมก็คือนักสุดาดวงครับเป็นบุตรีเจ้าแก้วมโนหอครับซึ่งเป็นนัดดาหรือว่าหลานของสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดีพระเจ้ากรุงกัมพูชานะครับซึ่งถวายตัวรับราชการอยู่ฝ่ายในรัชกาลที่ 5 ก็ทรงพระราชทานให้เป็นชายาของกรมพระสมมติอมรพันธ์ครับเมื่อ 2436 ครับแต่นักสุดาดวงเนี่ยก็ไม่ได้มีโอรสหรือธิดานะครับแล้วก็สิ้นชีพไปซะก่อนครับ ความจริงแล้วเนี่ยกรมพระสมมติอมรพันธ์ซึ่งเป็นเจ้านายนักบันทึกเนี่ยบันทึกอะไรไว้บ้างเนี่ยข้อนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีใครเนี่ยชำระไว้เป็นการเฉพาะนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะมองข้ามพระปรีชาสามารถของกรมพระสมมติอมรพันธ์ไปครับ ซึ่งถ้าจะพอรวบรวมกันใหม่เนี่ยก็เริ่มต้นได้อย่างนี้ครับว่าในปี 2418 ครับขณะนั้นเนี่ยทรงร่วมจดข่าวในพระราชสำนักลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์รายวันที่ชื่อว่าขอดนะครับซึ่งแปลว่าราชสำนักครับซึ่งหนังสือพิมพ์รายวันขอดเนี่ยต่อมาในปี 2419 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยครับว่าข่าวราชการนะครับ หนังสือขอดเนี่ยมีบอกแต่หน้าแรกว่าสมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ครับเป็นผู้ริเริ่มขึ้นและก็ทรงรับหน้าที่บันทึกข่าวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ซึ่งเอาไปลงในวันถัดๆไปนะครับ กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์เขียนข่าวของวันอาทิตย์พระองค์เจ้าเกษมสันโสภาคเนี่ยเขียนข่าวของวันจันทร์พระองค์เจ้าทองแถมถวัลยวงศ์เนี่ยเขียนข่าวของวันอังคารครับพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์เขียนข่าววันพุธพระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพเขียนข่าวของวันพฤหัสบดีและพระองค์เจ้าสวัสดิประวัติหรือว่ากรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยเขียนข่าวของวันศุกร์ครับ โดยสรุปก็คือเจ้านายที่เอ่ยพระนามมาเนี่ยผลัดกันเขียนไดอารี่คนละวันนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาหนังสือขอดข่าวราชการมาอ่านเนี่ยก็จะพบไดอารี่ประจำวันศุกร์ที่กรมพระสมมติอมรพันธ์ทำหน้าที่บันทึกเอาไว้เสมอนะครับ หนังสือพิมพ์ขอดเนี่ยเป็นหนังสือบันทึกรายวันที่น่าอ่านมากฉบับหนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณานำมาพิมพ์ซ้ำอีกครั้งหลังสุดเนี่ยในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับเมื่อปี 2539 ครับซึ่งพิมพ์ครั้งนั้นเนี่ย2เล่มจบนะครับ กรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงเขียนเรื่องประเพณีบวชนาคนะครับเมื่อปี 2431 ลงในนิตยสารวชิรยานวิเศษครับซึ่งออกรายสัปดาห์และก็เริ่มออกในปีนั้นแหละครับ ภายหลังเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงนำมาตีพิมพ์รวมเล่มไว้ในหนังสือชื่อลัทธิธรรมเนียมต่างๆภาค 22 นะครับ และต่อมาเนี่ยก็ทรงแต่งเรื่องว่าด้วยชนชาติกะเหรี่ยงแขวงเมืองไซโยกครับลงในวชิรยานวิเศษในปี 2432 ครับ เริ่มต้นโดยบอกว่าเมื่อตามเสด็จพระราชดำเนินในรัชกาลที่ 5 เมื่อปี 2431 เนี่ยรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยถามวิธีเลี้ยงชีพของคนกะเหรี่ยงที่อยู่ในเมืองเหล่านั้นครับก็ได้ทรงไต่ถามและก็เขียนข้อความที่ทูลเกล้าถวายและก็เก็บต้นร่างเนี่ยทิ้งเอาไว้ครับ ภายหลังเนี่ยทรงพบต้นร่างหนังสือเรื่องนั้นเข้าครับก็เห็นว่าประจวบเหมาะกับวชิรยานวิเศษที่จะลงเรื่องราวของชาวป่าต่างๆนะครับจึงได้ส่งมาลงพิมพ์ด้วยครับ ในพระนิพนธ์เนี่ยทรงบอกอย่างนี้ครับบอกว่าคนกะเหรี่ยงเนี่ยพูดภาษาสยามและก็รามันได้แทบทุกคนครับ อาหารที่บริโภคมีข้าวซึ่งปลูกแต่พอบริโภคนะครับไม่ได้พอขาย กับข้าวก็ได้แก่เนื้อกวางหมูป่าอ้นหนูและก็ปลาครับใช้วิธีทาเกลือแล้วปิ้งหรือย่างเนี่ยเป็นพื้นๆครับ ต่อมาเนี่ยทรงแต่งเรื่องนักขัตฤกษ์ของชาวฮินดูนะครับโดยอาศัยคำบอกเล่าลงในวชิรยานวิเศษเช่นกันครับเมื่อปี 2437 เป็นเรื่องสั้นๆนะครับว่าถึงวันนักขัตฤกษ์เดือนต่างๆเช่นเดือนมาฆะหรือว่าเดือน3เนี่ยชาวฮินดูจะอาบน้ำชำระกายพร้อมด้วยพวกพราหมณ์นะครับและในวันศิวาราตรีมหาชนจะบูชาพระอิศวรด้วยดอกไม้ต่างๆตลอดราตรีครับเดือน4มีโหนชิงช้าเอาแป้งแดงโปรยปลายให้ถูกคนทั่วไปครับและก็เดือน5เป็นวันขึ้นปีใหม่เอาใบกะเพรามาบริโภคเพื่อความสวัสดีครับ มีพระนิพนธ์ทรงแต่งเรื่องความสุขนะครับลงในวชิรยานวิเศษในปี 2437 ครับเป็นเรื่องสั้นๆเริ่มจากคำที่กล่าวถึงความสุขก็คือคำให้พรจำพวกขอให้มีความสุขเทินหรือคำอุทานเช่นว่าเป็นสุขจริงหนอครับ คำว่าสุขเนี่ยเป็นภาษามคธและสันสกฤตตรงกับคำไทยว่าสบายครับ ทรงกล่าวว่ามนุษย์เนี่ยประสงค์ความสุข2ประการก็คือสุขกายกับสุขจิตครับแต่ความสุขนั้นไม่ได้ตั้งมั่นเที่ยงแท้แน่นอนครับมันจะหมดไปเรื่อยๆเมื่อหมดแล้วก็ต้องทำใหม่อีก และก็ทรงบอกว่าวิธีทำความสุขมีอยู่2ประการคือไม่ทำชั่วและทำแต่ความดีครับ บันทึกในเรื่องการท่องเที่ยวก็มีด้วยนะครับเมื่อปี 2438 เนี่ยกรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงแต่งเรื่องเที่ยวทะเลตะวันออกครับลงในหนังสือวชิรยานรายเดือนความยาว 40 กว่าหน้าเลยนะครับ ภายหลังเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงนำมาพิมพ์รวมไว้ในหนังสือเรื่องเที่ยวที่ต่างๆภาคหนึ่งครับ พระนิพนธ์เรื่องนี้นะทรงบรรยายตั้งแต่ออกจากกรุงเทพไปจนออกปากน้ำครับอธิบายเรื่องคลื่นทั้งคลื่นหัวแตกลูกกลิ้งสางคลื่นและก็คลื่นใต้น้ำครับรวมถึงอาการเมาคลื่นด้วยครับ เมื่อถึงเกาะสีชังเนี่ยก็กล่าวถึงเกาะสีชังอ่าวระยองช่องเสม็ด น้ำทะเลสีต่างๆครับการออกไข่ของเต่า เรือที่ใช้กันชุกชุมในแถบทะเลก็คือเรือฉลอมกับเรือเปิดทะเลครับกล่าวถึงเกาะช้างเที่ยวน้ำพุคลองมะยมที่มีพระนามจปรสลักอยู่บนแท่งศิลาครับกล่าวถึงเกาะหมากครับที่มีปะการังมากเกาะกูดมีหอยเม่นและเห็บมากแล้วก็เกาะกงเกาะเสม็ดเกาะกระดาษ กลับมาที่เกาะช้างมาจันทบุรีสัตหีบก็นับว่าเป็นเรื่องที่อ่านเพลินมากนะครับและก็บรรยายธรรมชาติและเส้นทางในยุคสมัยร้อยกว่าปีก่อนได้ดีครับมีเกร็ดน่ารู้คละอยู่ทุกตอนเลยครับแสดงถึงความช่างสังเกตและก็ความรอบรู้ของผู้นิพนธ์ได้อย่างดีครับซึ่งนักท่องเที่ยวในรุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าได้อ่านก็คงจะสนุกดีเหมือนกันนะครับ และก็มีหนังสือครับเรื่องจดหมายเหตุเสด็จประพาสเกาะชวาในรัชกาลที่ 5 ทั้ง 3 คราวครับซึ่งพิมพ์เป็นครั้งแรกเมื่อ 2463 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงกล่าวในคำนำว่ารัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสเกาะชวา 3 ครั้งครับตั้งแต่ 2413 2439 และ 2444 ครับ จดหมายเหตุประพาสเกาะชวา 2 ครั้งหลังเนี่ยเข้าใจว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมติอมรพันธ์ทรงนิพนธ์โดยมากอันนี้กรมพระยาดำรงท่านว่าไว้นะครับซึ่งก็นับว่าเป็นงานบันทึกอีกชิ้นหนึ่งครับที่ทรงฝากเอาไว้ครับ งานบันทึกในลักษณะนี้เนี่ยเข้าใจว่ายังมีอีกนะครับในหนังสือจดหมายเหตุราชกิจจานุเบกษาปีต่างๆครับเพียงแต่บางครั้งเราอ่านผ่านๆก็ไม่อาจจะจดบันทึกมายืนยันได้ว่าเป็นงานของพระองค์ท่านนะครับ ไดอารี่หรือว่าบันทึกรายวันของกรมพระสมมติอมรพันธ์เป็นพระนิพนธ์ที่น่าสนใจที่สุดแหละครับเพราะว่าทรงบันทึกเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่ต้นรัชกาลที่ 5 ก็คือปี 2426 นะครับหรือว่าร้อยกว่าปีก่อนนะครับไปจนสิ้นรัชกาลครับ แล้วก็คงบันทึกต่อไปอีกจนใกล้สิ้นพระชนม์เลยนะครับ บันทึกนี้เคยตีพิมพ์บางส่วนครับในงานถวายพระเพลิงหม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิวงศ์สวัสดิกุลนะครับเมื่อ 2484 ครับและก็เคยพิมพ์บางส่วนในวงวรรณคดีและสุดท้ายก็พิมพ์บางส่วนซ้ำอีกครับในงานพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์โสธินันท์สวัสดิกุลครับเมื่อปี 2539 ซึ่งก็น่าเสียดายมากครับที่ยังไม่เคยมีการพิมพ์ฉบับเต็มเลยสักทีนะครับ ถ้ามีการพิมพ์ฉบับเต็มเมื่อไหร่เนี่ยผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะได้รับประโยชน์มากทีเดียวครับเพราะว่าในไดอารี่เนี่ยเต็มไปด้วยเกร็ดแปลกๆนะครับและก็มีความรู้สนุกต่างๆซึ่งล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นนะครับ ยังมีบันทึกอื่นๆนอกจากนี้นะครับก็ได้แก่ไดอารี่เมื่อรัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสพระพุทธบาทครับ ทรงจดอย่างละเอียดมากครับ เมื่อรัชกาลที่5เสด็จกรุงเก่าชมวัดต่างๆเมื่อ รัชกาลที่5เสด็จประพาส British Museum โรงเรียนอีตันและก็ออกซฟอร์ดในอังกฤษนะครับเมื่อ 2440 ครับเรื่อง Party Bicycle หรือว่าชุมนุมจักรยานเมื่อ 2442 เนี่ยขณะนั้นเป็นยุคที่เมืองไทยกำลังเห่อรถจักรยานกันครับบอกว่าเวลา 5 ทุ่มเนี่ยรัชกาลที่5เสด็จออกทอดพระเนตรกระบวนแห่จักรยานครับมีการโห่ฮิปฮิปฮูเรแบบฝรั่งด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรามาเริ่มใช้คำว่าชัยโยในสมัยรัชกาลที่6แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องการเปิดรถไฟเพชรบุรีครับเรื่องเสด็จรถไฟท่าจีนเรื่องการเปิดการเดินทางรถรางเรื่องรัชกาลที่5เสด็จสวรรคตแล้วก็เรื่องฝรั่งเหาะครับก็คือฝรั่งเอาเครื่องบินมาบินโชว์ที่สนามม้าปทุมวันครั้งแรกในต้นสมัยรัชกาลที่6นั่นแหละครับเหล่านี้แหละครับก็คือบันทึกของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมติอมรพันธ์ซึ่งจะมีการตีพิมพ์ให้เราได้อ่านจริงๆสักเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมติอมรพันธ์เนี่ยทรงสิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2458 นะครับในต้นแผ่นดินรัชกาลที่ 6 ครับทรงประชวรด้วยโรคพระวกะหรือว่าโรคไตมาอย่างยาวนานครับรวมถึงมีอาการพระหทัยโตด้วยนะครับ เมื่อสิ้นพระชนม์เนี่ยทรงมีพระสิริพระชันษาได้55 ปีครับแล้วก็ทรงเป็นต้นราชสกุลสวัสดิกุลอย่างที่ผมว่ามานี่แหละครับ เจ้านายนักบันทึกในประวัติศาสตร์ของชาติเราเนี่ยมีหลายพระองค์จริงๆครับและพระองค์ที่เราอาจจะไม่คุ้นนักและก็น่าจะศึกษาเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่สนใจต่อไปก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสมมติอมรพันธ์หรือว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าสวัสดิประวัติพระโอรสในรัชกาลที่4ซึ่งเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่5พระองค์นี้นี่แหละครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายในผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ